สวัสดีค่ะ เข้ามาก็มาพ้อกับนัดเนาะจ้ะ มื้อนี้นัดได้ปอเปี๊ยะค่ะ ปอเปี๊ยะหมูวุ้นเส้นเนาะค่ะ แล้วก็มีผักสามเกลอค่ะ กะหล่ำ แล้วก็ผักแครอท แล้วก็ถั่วงอกจ้ะ มาจ้ะ แซ่บๆ กันนัดก็จะมีลูกโดดค่ะ ผักเคียงข้างเนาะค่ะ ผักกะหล่ำ ผักชีจีน ผักสะระแหน่ แล้วก็มีแคบหมูจ้ะ ส่วนน้ำจิ้มนัดอยากลองค่ะ น้ำจิ้มของสุกิยากิค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มเปรี้ยวหวานค่ะ มาจ้ะ แซ่บๆ กันนัดจ้า อันนี้เฮ็ดเองค่ะ เฮ็ดเอง เฮ็ดใหม่ๆ เลยจ้ะ ฮ้อนๆ เลยจ้ะเนี่ย <laughs> มาจ้ะ เดี๋ยว อันนี้จิ้มน้ำจิ้มอันนี้ก่อนนะคะ มา เป็นตาแซ่บบ่จ้ะ เบิ่ง โอ้ย สุดยอดเลย ปอเปี๊ยะ แซ่บจ้ะ แซ่บ แซ่บ โอ้ เฮ็ดครั้งแรกนะจ๊ะเนี่ย แซ่บอยู่ แจ่วผักเข้ากัน เข้ากัน จอสะเทือน <laughs> ชิ้นที่สอง ลองจิ้มกับน้ำจิ้มสุกิยากิ มันจะเข้ากันบ่ มีงาพร้อมจ้ะ ก็แซ่บไปอีกแบบจ้ะ จิ้มกับน้ำจิ้มสุกี้ยากิออกเปรี้ยวๆเนี่ย สะระแหน่ แซ่บ เข้ากันได้จ้ะเนี่ย กินแบบนี้ ผักชีแล้วก็สะระแหน่ ชีจีน ลูกโดด จิ้มเปรี้ยวหวาน แซ่บดี กรอบทะลุจอ นี่ขนาดกินบ่ใส่ไมค์เด้อจ้ะ ใส่ไมค์สิกรอบขนาดใดเนาะจ้ะ บ่กินข้าวค่ะ กินนี่ก็แล้วเลย แต่ว่าจิ้มกับน้ำพริกเปรี้ยวหวานจะเข้ากันมากกว่า เพราะอันนี้มันออกเปรี้ยว สะเทือนมาถึง 10 บาท เผ็ดนำลูกโดด สิฮ้องไห้ เผ็ดลูกโดด สิฮ้องไห้แล้ว เผ็ดแฮง ลูกโดดน่ะ เนื้อบ่ใหญ่ได้อจ้ะเนี่ย แล้วความเผ็ดยกให้ กินปอเปี๊ยะก็มีน้ำตา โอ้ อันนี้มันบ่เผ็ดจ้ะ น่าใส่พริกไทย มันเป็นคนมักกินเผ็ด คิดว่านำ ก็เลยอยากกินนำแบบมีลูกโดดนำจ้ะ มันก็เลย ท่านที่เห็นนะคะ กินลูกโดดไปตั้งหลายหน่วยอยู่ เหลืออยู่สองหน่วย มีดบาดมือ ลูกชายเอาอันนี้ <coughs> พลาสเตอร์พันให้ ส่วนหลังมือก็หยอกกันกับน้องหมา มือไปถูกับปูนซีเมนต์ หนังขาดเลย อุบัติเหตุจ้ะ เล็กน้อย จ้า Natta ก็อิ่มละค่ะ ถ้าเกิดว่ามักคลิปนี้จังได๋ก็ฝากเป็นกำลังใจ Natta แหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะ สิได้บ่พลาดทุกคลิปที่ Natta ลงจ้า สำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ